สวัสดีครับ ฟุตบอลในค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แน่นอนครับ ค่ำคืนนี้มีเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองแล้วนะ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คิกออฟตอนตีสองตรงเลยครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคู่ที่น่าสนใจด้วยนะสำหรับเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับ รอบรองนัดแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะเหนือกว่าใครจะดีกว่ากันนะครับ แล้วก็มีเกมลาลิกาสเปนด้วยนะ แอตเลติกบิลเบาเจอกับเรอัลบายาโดลิดนะครับตอนเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ลีกรองของฝรั่งเศสนะครับ ฟุตบอลกรีซนะฟุตบอลโครเอเชียฟุตบอลสโลวีเนียโอ้ฟุตบอลถ้วยนะครับ แล้วก็มี เซเรียดีของอิตาลีด้วยนะโอ้โหที่ก็ฟุตบอลเนี่ยก็มีให้ลุ้นให้เชียร์กันอยู่ พอสมควรนะครับ คืนนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มีโปรแกรมขี้ลื้อขี้เหร่นะ ฟุตบอลยังอัดแน่นอยู่นะครับเนี่ยครับให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันเพียบเลย แต่ทีนี้เนี่ยมาดูเกมในแชมเปี้ยนลีกดีกว่านะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ปารีสปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับหรือว่า เป เอส เช นะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ดูแฮนดิแคปหน่อยแล้วกันนะครับแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมากลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่านะครับนะครับมี rate ที่ต่อเสมอควบครึ่งก็คือต่อปอด้วย แล้วก็ต่อครึ่งลูก แล้วก็มี แมนซิตี้ต่อครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็ มีอีก rate หนึ่งด้วยก็คือราคาเสมอนะ อ่ะมีอยู่สี่ rate นะครับให้ได้เลือกนะฮะคู่ระหว่างปารีสกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีนี้เดี๋ยวดู rate จ่ายก่อนอ่าถ้าเอา rate ที่ใกล้กันนะฮะก็คือซิตี้ต่อปอนะครับจ่ายซิตี้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก แต่ว่าฝั่งปารีสเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ตัวแดงนะครับก็ถ้าพูดถึงก็คือจะเป็นทางฝั่งปารีสที่ที่ดีกว่านะครับในในเรื่องของ rate การจ่ายนะครับ ส่วนครึ่งลูกนะครับ rate ของแมนซิตี้ก็จ่ายที่ลบ ศูนย์จุดแปดเก้า ตัวแดงนะได้เต็มนะครับส่วนถ้าเชียร์ปารีสจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ส่วน rate ครึ่งควบลูกนะครับแมนซิตี้ต่อเนี่ยจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหกเก้า ตัวแดง ส่วนฝั่งของปารีสจ่ายที่ ศูนย์จุดหกสี่ ส่วน rate ราคาเสมอนะครับฝั่งปารีสจ่ายดีกว่านะครับจ่ายลบ ศูนย์จุดหกสาม ตัวแดงนะครับส่วนฝั่งของซิตี้จ่ายที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด เออนะครับนี่ฮะก็ ประมาณนี้นะครับมีอยู่สี่ rate แล้วก็สี่ rate จ่ายด้วยนะครับส่วนสกอร์ยิงมากยิงน้อยสกอร์สูงต่ำก็เปิดออกมาสี่ rate เหมือนกันนะก็มีสองลูกครึ่งควบสาม สองลูกครึ่งแล้วก็สามลูกแล้วก็สามลูกควบสามลูกครึ่งนะก็ถือว่าเป็นเป็น rate ที่ก็น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าพูดถึงให้ยิงกันเยอะมันก็ต้องต้องลุ้นสามประตูขึ้นไปอ่ะนะในในแต่ละ rate อ่ะนะอาจจะต้องมีเม็ดสามอะไรเงี้ยเม็ดสามเม็ดสี่ด้วยซ้ำนะครับที่ที่เปิดขึ้นมานะครับก็อยู่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนนะส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเชียร์จบเกมเก้าสิบนาทีนะครับคุณคิดว่าใครชนะถ้าคุณคิดว่าปารีสชนะนะครับจ่ายอยู่ที่ สามจุดสามห้า ถ้าคิดว่าแมนซิตี้ชนะจ่ายที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง มุมเสมอจะจ่ายอยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ อ่านะฮะส่วนสกอร์เลขคี่เลขคู่นะครับเลขคี่เนี่ยจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ส่วนเลขคู่จ่ายที่ลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า ตัวแดงครับนะครับนี่คือ rate ที่เปิดออกมานะเก้าสิบนาทีครับส่วนสี่สิบห้านาทีก็มีให้เลือกเชียร์เหมือนกันนี่เปิดถึงสาม rate เลยนะ ซิตี้ต่อปอจ่ายที่ลบ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับมุมเสมอราคาเสมอจ่ายที่ ฝั่งปารีสนะครับจ่ายที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ตัวแดงถ้าเชียร์แมนซิตี้จ่ายที่ ศูนย์จุดหกหก ส่วน rate ที่ซิตี้ต่อครึ่งลูกนะมันชอบเด้งหนีไปนี่ครับซิตี้ต่อครึ่งลูกก็จ่ายฝั่งซิตี้เนี่ยอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้าหก ตัวแดงได้เต็มนะครับส่วนปารีสเนี่ยจ่ายที่ ศูนย์จุดสี่แปด อาจจะได้น้อยหน่อยนะครับแต่ก็อันนี้คือเกมครึ่งแรกนะ ส่วนตรงนี้เป็นสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกนะครับ ก็ จะมีลูกควบลูกครึ่ง หนึ่งลูกแล้วก็หนึ่งลูกครึ่ง ก็ลุ้นกันดูครับว่าสองทีมเนี้ยนะฮะคิดว่าจะยิงกันเยอะหรือเปล่าในในครึ่งแรกนะครับอ่ะส่วนนี้ก็เป็น rate จ่ายแล้วก็เชียร์ปารีสชนะในครึ่งแรกจ่ายที่ สามจุดเก้าศูนย์ นะครับทุกคนถ้าเชียร์ แมนซิตี้จ่ายที่ สองจุดเจ็ดห้า ส่วนถ้าเชียร์เสมอจ่ายที่ สองจุดหนึ่งแปด แต่นี่คือเชียร์แค่ สี่สิบห้า นาทีของเกมนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของผลงานแล้วก็เช็คฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับ อย่างปารีสเนี่ยนะครับในเกมล่าสุดนะครับในฟุตบอลลีกนะครับบุกเอาชนะชนะเม็ดมา สามหนึ่ง นะฮะแล้วก็ภาพรวม ห้า เกมพวกเขาชนะไป สี่ แล้วก็มีแพ้ไป หนึ่ง เกมไอ้เกมที่แพ้คือแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าแพ้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าก็เป็นแชมเปี้ยนลีกในรอบที่แล้วแต่แพ้ก็ยังได้เข้ารอบนะครับส่วนซิตี้นะครับในล่าสุดที่เล่นก็คือเอาชนะสเปอร์มา หนึ่งศูนย์ ในฟุตบอล คาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศนะก็ประเดิมแชมป์ ใบแรกไปแล้วนะสำหรับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ภาพรวม ห้า เกมนะครับมีชนะไป สาม แล้วก็แพ้ไป สองไอ้เกมที่แพ้ก็มีแพ้ลีดแล้วก็ แพ้กับเชลซีใน เอฟ เอ คัพนะครับอ่ะก็ถือว่าภาพรวมก็ถือว่าผมว่าสูสีนะนะครับเรื่องของ ผลงานอะไรที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นมุมมองที่สามารถดูได้นะแต่ว่าก็มามาเทียบแล้ว มันก็อาจจะวัดอะไรไม่ได้มากนะครับทีนี้มาดูสถิติกันหน่อย เจอกันล่าสุดนะสำหรับคู่นี้ในแชมเปี้ยนลีกนะครับฤดูกาลเมื่อปี สองพันสิบหกอ่ะ ซิตี้ชนะที่บ้านของซิตี้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็การเล่นที่บ้านของปารีสเนี่ยลงเอยด้วยการเสมอ สองสอง อ่านะครับแล้วก็ถ้าย้อนเจอกันอีกครั้งก็นู่นเลย ในโอ้ยังเป็นยูฟ่าคัพนะ ยูโรปาลีกอ่ะปี สองพันแปดอ่ะ นะครับเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับอันนี้คืออาจจะเป็นสามเกมล่าสุดนะที่เจอกันในฟุตบอลยุโรปนะครับ ซึ่งจาก แฮนดิแคปที่เปิดมานะครับเขาให้ทางฝั่งของซิตี้เหนือกว่าแต่ว่าผมมองว่าในเกมนี้มันเป็นนัดแรกนะครับปารีสเล่นในบ้านพวกเขาก็คงจะต้องพยายามที่จะสร้างความได้เปรียบให้ได้ก่อนส่วนฝั่งของซิตี้เองอ่ะ ผมมองว่าพวกเขาก็คงไม่ได้ ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมารีบร้อนนะครับหรือว่าจะต้องเร่งเพื่อจะบุกเพื่อจะเอาชนะเพื่อจะปิดเกมอาจจะเล่นไปตามจังหวะของเกมนะครับซึ่งผมคิดว่าคู่นี้น่าจะน่าจะยิงกันไม่เยอะแล้ว จากแฮนดิแคปที่เปิดมาผมว่ามันยังน่าเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านอย่างปารีสมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนนี้ผมชอบไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วอยากให้เพื่อนๆได้เชียร์แล้วเชื่อว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆได้เฮสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ